สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการ MiraclesDiary นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เราก็มาทานอาหารญี่ปุ่นนอกบ้านกันนะครับ ชื่อว่าร้าน Tsubame นะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านดูกันนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็สั่งอาหารไปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าสั่งอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะครับเมนูแรกข้าวปั้นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ครับเมนูต่อไป อะไรก็ไม่รู้ ว้าว ต่อไปจะเป็นสลัดไข่กุ้ง ร้านนี้ก็เราก็มากัน บ่อยสุดแล้วเนาะจากร้านญี่ปุ่นในสุราษฎร์ใครที่ชอบทานแซลมอนก็ มาได้มากันได้นะครับ ส่วนคุณแม่ก็จะชอบเป็นแบบพวกข้าวปั้นอะไรแบบนี้เนาะ คุณพ่อก็จะชอบแบบแนวบะหมี่เย็น แล้วก็สลัดไข่กุ้ง มิลากินอะไรคะ แซลมอนย่างเกลือ ซุปมิโซะ อ้ำมิลาอ้ำ อืมอะไรไหมนี่ของพ่อนะครับผม เป็น อะไรนะข้าวหน้าแกงกะหรี่ กุ้งเทมปุระ ว้าว โอ้น้ำมะเขือเทศกระจุยเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาลูกมากินร้านอาหารญี่ปุ่นโอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ MiraclesDiary กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้ววันนี้ มิลาบ๊ายบายหน่อยค่ะ เมื่อกี้ใครงอแง
เนี่ย
มีใครงอแงยกมือขึ้น
งงแงงงแง
ดูดิ ยกมือ